อยู่ไหม น่าจะเป็นปลานิลครับลอยอย่างนี้ มาแล้วปลานิลแต้มแรก มาแล้วครับทุกคน ปลานิลแต้มแรกกับเหยื่อลุงพันโอเคทุกคน ผมเอฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ เรามาลองตกปลา ค่อนข้างไกลจากบ้านผมนิดหน่อย ก็วันนี้ผมมาเยือนแถวแถวเลยบางบัวทองมาครับเขาเขตปทุมแล้ว ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียก อำเภออะไรแต่ เห็นในกลุ่มเรียกว่าเป็นคลองพระอุดมครับ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนพระอุดมครับเลยมานิดหนึ่งเดี๋ยวเข้าซอยมาก็จะเจอคลอง สภาพหมายคลองสวยเลย ตอนกลางวันน่าจะร่มรื่นดีครับมาตกกันได้ครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้ผมจะได้ปลานิลโบ้หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานผมเลื่อน Facebook ไปนอนไปว่าจะไปตกที่ไหนดี ก็เลยเห็นมีน้าคนหนึ่งได้ปลานิลไซส์ค่อนข้างสวยครับน่าจะเป็นโล ที่คลองพระอุดมนี่ ก็เลย สอบถามดูว่าจะมาลง เคยเดี๋ยวเรามาลองลงดูว่าจะมีตัวหรือเปล่าแล้วก็ มากับเหยื่อลุงพันเหมือนเดิมครับ กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักผมไปแล้ว ก็คือผมก็จะใช้เหยื่อลุงพันเนี่ยนะครับ ลงหมายนี้ที่เหยื่อลุงพันไม่เคยลงเดี๋ยวเราลองมาเทสดูว่า ปลาจะกินหรือเปล่า โอเคทุกคนผมขอตัวลงเบ็ดกัน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าทุกคนไป โอเคครับทุกคนผมลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วน้ำค่อนข้างแรงเลยไม่รู้ว่าจะมีปลานิลมากินหรือเปล่าเมื่อกี้ก็มีกระตุกกระตุกแล้วก็หายไปตัวหนึ่ง ยังไม่ทันวัดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันว่า คลองนี้คลองพระอุดม น้ำค่อนข้างแรงครับวันนี้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า หรือจะได้ปลาอะไรนอกจากปลานิล โอเคครับทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าไป กัน ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห ทุกคน ตะโกกจิ๋ว <laughs> มาทักทาย โอเค ถ้าตัวเท่านี้ผมปล่อยกันนะครับทุกคน ตัวนี้มีน้ำหนักหน่อยๆมาแล้วก็ตัวเล็กเหมือนกัน โอ้ยตะเพียน โอเค ไซส์นี้เก็บไปก่อนนะครับทุกคน น้ำมันแรงครับทุกคนไม่แน่ใจว่าจะมีปลานิลหรือเปล่า โอเคแต้มแรกขอเป็นตะเพียนก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูกันกระตุกหลายทีแล้วน่าจะตัวเล็กติดอยู่ทุกคน ยังไง ปลาไซนี้เยอะว่ะ ถือว่าเป็นผลงาน เหยื่อลุงพันธุ์ วันนี้จะมาตามหาปลานิลแต่น้ำค่อนข้างแรงครับไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่า อยู่ไหม อยู่ทุกคน น่าจะเป็นปลานิลครับลอยอย่างนี้ มาแล้วปลานิลแต้มแรก ว้าว เราก็ตามหาจนเจอใสสวยด้วยทุกคน โอเค ปลานิลแต้มแรก มาแล้วครับทุกคน ปลานิลแต้มแรกกับเหยื่อลุงพันธุ์ โอเคอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย <laughs> ไม่น่าอยู่ครับทุกคน ถ้าอยู่ก็ตัวเล็ก อยู่ครับ น่าจะเป็นตะเพียน โอเคโอ้โห ตะเพียนไซส์สวยมาแล้ว ผมต้องไซส์แบบนี้สิทุกคนมาครับ ตะเพียนตัวนี้ไซส์สวยเลย โอเคเหยื่อลุงพันธุ์ อยู่ไหม โอ้ อยู่เปล่าเนี่ย ไม่ทันทุกคน เฮ้ยทัน ปลาอะไร ปลานิลมาอีกหนึ่งครับทุกคน เอาแล้ว ไซส์3 นิ้ว มาปลานิลไซส์ปลาเค็ม ของพระอุดมกับเหยื่อลุงพันมาอีกหนึ่ง กินค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ยังไม่เจอไซโบเท่าไหร่ อยู่ครับ อยู่ครับ ปลาตะเพียน มา ตะเพียนไซส์นี้แหละครับของพระอุดมไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ <coughs> เดี๋ยวมาลุ้นดูว่า จะพอมีอ่ะ ปลากินเฉย ตัวมันเล็กครับก็อย่างปลาเล็กกวนเรื่อยๆเนี่ยครับ โอเค เก็บไว้เป็นแต้มไว้ก่อนครับ ถ้าผมได้โบ้ ผมจะปล่อยหมดเลย ไอปลาตะเพียนปลาสร้อยเล็กๆเนี่ย แต่น้ำยุบไปเยอะแล้วนะทุกคน โอเคทุกคน ฝนกำลังจะมาแล้วนะครับ ผมว่าเราเตรียมตัวมูฟกันดีกว่าโอเควันนี้เสียดายลงเบ็ดได้แป๊บเดียวเอง พอช่วงบ่ายมาก็ ฝนมาแล้ว โอเคมาต้องไกล เดี๋ยว ส่งงานกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมก็จะเก็บกลับแล้วเพราะว่า พออากาศปิดเงี้ยปลาหายหมดเลยปลาไม่กิน โอเคทุกคน ก็ ส่งงานกับเหยื่อลุงพัน ถุงละ50 บาทเท่านั้นเองทุกคน สามารถสั่งได้ที่ Facebook ลุงพันหรือไม่ก็ แฟนเพจ เอฟิชชิ่ง ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลุงพันจัดส่งให้ ก็ยิ่งสั่งเยอะก็ยิ่งถูก โอเคทุกคน ส่งงานกันเลยดีกว่ามา ส่งงานลงเบ็ดไปแป๊บเดียว ตอนบ่ายฝนมาก็ต้องหนีกลับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ นี่ ก็จะมี ปลานิลไซส์สวยมาตัวหนึ่งที่เหลือเป็น ตะเพียนหมดเลย โอเค ทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง เอฟิชชิ่ง ด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย